ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสกูตเตอร์พรีเมียมที่หลายคนรอคอยกับ 2025 Yamaha TMAX 560 ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว Yamaha TMAX 560 รุ่นปี 2025 ยังคงความเป็นสปอร์ต สกูตเตอร์ระดับท็อปที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบขนาด 562 ซีซี แบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยมในทุกย่านความเร็วระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่นุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมระบบ Traction Control ที่ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน รูปลักษณ์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ TMAX เอาไว้ครบถ้วน แต่มีการปรับดีไซน์ ให้ดูทันสมัย และสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะไฟหน้าเลดคู่ดีไซน์ใหม่ ที่เพิ่มความดุดัน พร้อมโคมไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ช่วงกลางวันด้านท้ายรถยังมีไฟเลดแบบใหม่ ที่เน้นความล้ำสมัย และการมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 7 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha MyRide และยังรองรับการใช้งานระบบนำทางจาก Garmin ที่แสดงผลได้ โดยตรงบนหน้าจอของรถ ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเดินทาง เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่ และผู้ซ้อนได้ดียิ่งขึ้น โดยยังคงมีระบบเบาะอุ่นไฟฟ้าในบางรุ่นย่อย และยังสามารถปรับความสูงของชิวหน้าแบบไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่ตามสภาพอากาศ และความเร็วระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับขนาดใหญ่ 41 มิลลิเมตร และโช้คคอหลังเดี่ยว ที่สามารถปรับ preload ได้ให้การเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมและซับแรงสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยมขณะที่ระบบเบรกหน้าคู่ขนาด 267 มิลลิเมตรและเบรกหลังขนาด 282 มิลลิเมตร พร้อม ABS ให้การหยุดรถที่มั่นใจและปลอดภัย อีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบ Smart Key ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ สามารถสตาร์ทรถหรือปลดล็อกโดยไม่ต้องนำกุญแจออกจากกระเป๋ารวมถึงระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลสบายยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Yamaha TMAX 560 ปี 2025 ยังให้ความรู้สึกการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังมาพร้อมอัตราเร่งที่ดีเยี่ยมและการตอบสนอง ที่ฉับไวเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการเดินทางบนถนนไฮเวย์ที่ต้องการความเสถียรน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 218 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับรถขนาดนี้ และยังให้ความมั่นคงในการขับขี่ระบบเฟรมอลูมิเนียมที่แข็งแรง ช่วยให้รถมีการทรงตัวดีและควบคุมได้ง่าย TMAX 560 รุ่นปี 2025 ยังมาพร้อมตัวเลือกสีใหม่ ที่ดูหรูหรา และโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีเทาด้านสีดำเงา หรือสีน้ำเงินเข้ม ที่ช่วยเสริมความเป็นพรีเมียมให้กับรถคันนี้ได้อย่างลงตัวในภาพรวมแล้ว Yamaha TMAX 560 ปี 2025 ถือว่าเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ เหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลอย่างมีสไตล์ขอบคุณที่รับชม จนจบฝากกดไลค์กดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า